ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายนครับหรือสงกรานต์ปีใหม่ไทยเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดือนเมษายนครับเป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเป็นแปดกรคณานะครับเข้าสู่เดือนมรณะถือว่าเป็นพินทุบาทตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ทำให้คุณเนี่ยต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย อารมณ์อย่าร้อนนะครับ เดินทางไกลนะครับรถลาตรวจเช็คให้ดีนะครับ และในช่วงวันที่ สิบสี่ นะครับเมษายนเนี่ยดาวมฤตยูครับจะโคจรเข้าทับดวงชะตาในเรือนในของชาวราศีพิจิกเนี่ยทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลง หงุดหงิดง่าย นะครับโมโหง่ายนะครับหรือว่าอารมณ์ร้อนนะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับชาวราศีพิจิกต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายมากๆ เนื่องจากดาวอังคารเรือนในเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพอริด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่น่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนการเงินของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ แต่อยู่ในภพอริก็มีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยได้มาหมดไป ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าเฮงมากๆนะครับ เนื่องจากพระเกศนะครับ โคจรเข้าสู่เดือนลาภะคุณไปมู คุณไปทำบุญนะครับ คุณไปเสี่ยงโชคนะครับ คุณจะได้โชคได้ลาภในช่วงเดือนนี้ อดีตชาติคุณทำบุญอะไรไว้นะ เดือนนี้นะครับ ก็จะได้รับผลบุญนั้นด้วยนะครับ เรื่องของการงานนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยขึ้นเป็นมหาอุดนะครับทำให้คุณมีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีตำแหน่งที่ค่อนข้างดี มีการโปรโมทจากหัวหน้างาน มีคนรักคนชอบนะครับ ที่สำคัญนะครับ ดาวการงานของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนอริ ต้องระวังศัตรูในที่ทำงาน ต้องระวังคนที่คอยจ้องเล่นงานคุณนะครับ ระวังคนที่คิดร้ายกับเราด้วยนะครับนะครับ เป็นมหาอุดก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์เป็นเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าล้อนิรันดร์ถือว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะครับ วางคำพูดคำจาค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ เพราะว่าเดือนนี้อาจจะทำให้คุณอาจจะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหา ค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับ อย่าหัวร้อนอย่าอารมณ์เสีย โดยสรุปเลยครับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการเงิน เรื่องของโชคลาภเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับนะ แต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องใช้เยอะมากมายนะครับ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคนรัก ในเรื่องของสุขภาพ การเดินทางไกล ก็ต้องค่อนข้างจะต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือนเมษายนครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมในทุกๆช่องทางนะครับ แล้วผมจะมีเคล็ดลับทางโหราศาสตร์ดีๆ มาพูด มาบอก มาเล่าทุกๆเดือนครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย